ออกมาเลยทางนั้น
ครับผม
รู้สึกว่าฝุ่นมันจะฟุ้งไปด้านนี้แม่มาด้านนี้หน่อยมามาอย่ามานี่อย่ามานี่ มันฟุ้งไปครับอย่ามาทางนี้ห้ามยืนครับฝุ่นมันฟุ้งออกไปมาด้านนี้ อ่า ขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตนิดนึงอย่าเพิ่งตื่นเต้น พร้อมยังครับแม่เข้ามานี่ อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละออกมานี่ออกมานี่ ออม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 มานี่ออมมานี่ อ่าตรงนี้ห้ามฝุ่นมันฟุ้งไปพ่อถอยถอยถอยนี่เลย ขั้นตอนแรกจำปุ๋ยที่เรา หมักแห้งได้ใช่ไหมครับ เราก็จะเอามากองไว้
ครับผม
หลังจากนั้น
ครับ
เครื่องนี้จะเป็นเครื่องบดสับเดี๋ยวพ่อหน่วยอธิบายเลยครับมันคืออะไรแต่ยังไม่ต้องเปิดให้ดูเนาะ
คุณน้องฟ้า
ว่าเราทำยังไงจากเครื่องนี้ไปเครื่องไหนนะครับเรียนเชิญครับท่านวิทยากร
ครับ เครื่องที่อยู่ข้างหน้านะครับเป็นเครื่องบดสับเพื่อให้ละเอียดนะครับหลังจากที่ห้องหมัก ได้ เวลานะครับได้ตามกำหนดแล้วนะครับ
ให้ให้น้องฟ้าเขาหน่อย
มันก็จะอยู่ประมาณนั้น แล้วที่นี่มันเป็นก้อนนะครับมันเป็นก้อนเขาก็จะเป็นต้องเอามาบดสับให้มันละเอียดนะครับ โดยใช้เครื่องนี้ และเครื่องนี้นะครับมันจะมีอยู่สองเครื่องเหมือนกันเครื่องนี้ได้มาใหม่เครื่องนี้เป็นของศูนย์ของหมู่หกคน ไปยืมเพิ่นมาแต่เพิ่นบานผลมาบ่บูมานี่กำลังของเพิ่นมานี่นะครับเอามาใส่นะครับ ตีบดให้มันละเอียดออกมาในรูปลักษณะนี้นะครับ จะได้เป็นแบบนี้แต่ถ้าวันนี้ถ้าตอนทำการตีนะครับหัวยืนอยู่ฝั่งนี้ลบออกอยู่ใต้ลบนะครับพูดมันหลายนะครับให้ไปยุ่งกับลบจะไปนะครับหลังจาก บดสับละเอียดเรียบร้อยแล้วจะเข้าไปเครื่อง ผสมนะครับ เพื่อผสมให้มันได้ความนิ่มนะครับหลังจากผสมแล้ว ผสมจนได้ส่วนได้อัตราของมันนะครับได้ความนิ่มแล้วแต่จะนับจากเครื่อง ผสมเอาไปเครื่องอัดเม็ดนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องอัดเม็ดนะครับอัดเม็ดออกมานะครับเครื่องอัดเขาจะมีอยู่สองตัว ตัวนี้ตัวหนึ่งกับตัวนั้นเป็นของหมู่หกคนอีกคือกันไปยืมมันมาครับตอนนี้กำลัง
โอ้สวยเนาะ
สร้างมันสอบอยู่เพราะว่ามันจะชำรุดเล็กน้อยนะครับแต่ผมจะเสียภายในวันนี้นะครับหลังจากบดอัดออกมาเป็นเม็ดนะครับ อยากจะอยู่ประมาณคือจะอยู่ในรถเขียนนี่นะครับผมจะได้ประมาณนี้ แล้วก็จะได้นำไปตากนะครับผู้ใดตากเด้อเผื่อ ตากได้แดดท้องแดดแล้วน้อยจะได้บรรจุถุงนะครับแต่มื่อนี้นะครับอาจจะมีการลัดขั้นตอนแน่น้อยนึงเพื่อประหยัดไฟทั้งศูนย์มัน กระถางปูนที่ได้มานี่ก็มันเอามาไว้เบิ่งนี่ครับเอามาไว้ผสม ผมเดี๋ยวเห็นสมาชิกหลายๆครับบักจกผมเอามาอย่างนู้ผมก็ไม่รู้ แต่อยากให้บักจกผมมีงานทำนะครับแล้วเลยว่าสิเอากระถางตัวนี้ตักปูนตักปูนตัวนี้ใส่นี่ให้คนผสมด้วยปูนนะนะเพราะบักจกคนได้ติดปูนเมียบ้านนะกลับไปบ้านผัวคนก็สิบ่ได้ว่าเอาบักจกไปยังบ่เห็นห้อยสักห้อยเฮ็ดนะครับก็เลยอยากให้บักจกคนติดปูนติดอย่างเมียบ้านนะครับก็จะได้เอาปูนตัวนี้ใส่ กระถางผสมน้ำใส่นะครับผสมเป็นได้คล้ายๆผสมปูนนะครับขั้นตอนก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการ ลองเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ
อ่าเดี๋ยวดูตามขั้นตอนเนาะขั้นตอนแรกก็คือบดให้ละเอียดก่อนนะครับ
มันจะฟุ้งอีกไหมนี่
เชิญครับเชิญครับ อ่าเอาเครื่องนี้ก่อนเอาเครื่องนี้เชิญครับเชิญครับเครื่องตีฝุ่นนะครับ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ เอาละเมื่อกี้ เมื่อกี้ผ่านเครื่องบดแล้วเนาะ เห็นแล้วนะครับต่อไปเอาฝุ่นที่บดละเอียดมาผสมใส่อะไรบ้างครับพ่อหน่วย
ปกตินะครับสูตรเต็มที่ก็คือใส่หนึ่งห้าสองโดโลไมต์หรือว่าปูนขาว ที่ที่ขาดไปเลยคือ ปูนตัวนี้นะครับปูนบดนะครับแต่ของเขามือนี้เขาจะรับขั้นตอนแน่น้อยหนึ่งลดลด ลดอัตราส่วนผสมเข้าไปคือเขาจะลดปูนขาวหรือว่าโดโลไมต์ เหตุที่ลดเพราะว่า เหตุที่ลดเพราะว่าหัวเชื้อปุ๋ยของเขาผสมหัวเชื้อเต็มพิกัดนะครับหรือว่าเกินอัตรานะครับ คือเขาผสมมา สูตรเข้มข้นไว้แล้วนะครับเขาก็เลยลด ปูนขาวหรือว่าโดโลไมต์ลงไปนะครับผมใส่ตะล่อมเล็กน้อยครับน้ำผสมกันเท่านั้นครับนะครับเพราะว่าของเขา ทีนี้ยึดทางว่าเอาแบบพิเศษนะว่ารุ่นแรกเลย นะครับก็เลยลดอัตราส่วนของปูนขาวหรือว่าโดโลไมต์ลงไปนะครับตอนนี้คือใส่ตะหั่ง พอประมาณนะครับกับน้ำผสมกันให้เพื่อไปอัดเป็นเม็ดได้แค่นั้นนะครับผมครับต่อไปนะครับผมเปลี่ยนเป็นสาธิตการผสม นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมผสมไปแน่แล้วนะครับใส่เวลาบโดนนะครับครับ
อ่าเดี๋ยวดูลองลองดูเครื่องผสมยับยับเข้ามามุมมุมเข้ามาอีกก็ได้ครับ ขยับมาดูได้เลยครับขยับเข้ามาดูได้เลยครับผม มันเป็นเครื่องผสม ตีหมุนเฉยๆครับ
อันนี้คือผสมไปแล้วพนักงานรับขั้นตอนไปนู่นเลยไปอัดเลยก็ได้
โอเคต่อไปคือพอผสมเสร็จก็ไปอัดแล้วเราเราเปิดเครื่องอัดเลยนะครับอ่ะเรามามุงดูตอนเครื่องอัดครับเชิญครับ เชิญครับเครื่องอัดอยู่ตรงนี้ครับไม่มีฝุ่นครับมันไม่ฟงครับมาดูมาดู
ไปเลยไปตากเลย
อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ ใส่ใส่เยอะไหมครับพ่อหน่วย
เครื่องอัดตัวนี้ครับมันจะบ่มีตรงที่แบบนี้นะครับมันจะได้ใส่คือ ต้องพยายามเทลงทีละนิดนะครับเทลงหลายไว้ถ้าเทลงหลายปั๊บมันจะไปอัดตัวที่ที่ ไอ้เครื่องดูดทำงานได้นะครับ ผมจะพยายามเทลงทีละหน่อยนะครับไปซาไปเรื่อยๆนะครับผมครับ
โอเคดูขั้นตอนการอัดนะครับผม เดี๋ยวครับมีคนลักถอดไฟครับ อ่ะเดี๋ยวดูเลยนะครับผม ค่อยๆเทค่อยๆเทนะครับ มันก็จะออกมาเป็นผง ด้านนู้นมาเลยครับมามาไม่มีฝุ่นครับมาเลยครับ ไม่มาไม่จ่ายตังค์นะครับรถนี้นะครับเรียกให้เราเรียกนิดเลยฝั่งนู้นน่ะ มาครับมาครับแม่มาแม่มาอย่าเพิ่งไปเททีหลังมานี้ มันจะออกมาเป็นเหมือนปลาเส้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ มันทำเร็วไม่ได้เนาะมันต้องค่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งก็จะมาประมาณแค่สิบคนนะครับ ครับผม มันต้องค่อยๆค่อยๆใส่ อ่าที่กดมาก่อนออกแป๊บนึง เดี๋ยวมาดูเลยครับ
<laughs>
เอออ่าค่อยๆค่อยๆเวลาเอาไปใส่นามันจะได้ง่ายเวลาหว่าน เวลาหว่านมันจะได้ง่ายนะครับผม ใช่ไหมครับโอเค อ่ะเดี๋ยวลองลองลองอัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้จุดนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่อำนวยนะครับเพราะกว่าจะได้ตรงนี้มาเนี่ยตัวละเอียดยังไงมากเลยว่ายังไงยังไง ก็ก็คือถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญของของอำเภอเรานะครับทำตรงนี้มาผู้ใหญ่จุลินก็มาคิดสูตรช่วยเพราะว่าเราล้างเวทีแบบนี้มานานแล้วนะครับทีนี้
มองไม่เห็นใช่ไหมครับเข้ามาอีก
กลุ่มเป้าหมายทุกคนดูไว้นะครับว่าทำอะไรบ้าง
เข้ามาอีก ให้ให้หัวหน้าถ่ายรูปหน่อย
เราก็วันหนึ่งเราก็จะมาสิบคนมีเงินให้ ค่าแรง นะครับหลังจากนั้นเป้าหมายในการทำตรงนี้คือเราจะทำทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบตัน ทุกคนจะได้อยู่แล้วตรงนี้ทั้งแบบผงและแบบฝุ่นกลับบ้านคนละสิบกระสอบ แบบผงห้าแบบฝุ่นห้าเผื่อใครอยากเอาไปใส่ผักไปทดลองนะครับแต่มีข้อแม้ว่าต้องหลังมกราลงมาเราต้องมาช่วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตรงนี้
ดีใจด้วยนะคะ นี่เป็นตำบลสารสนเทศ
อ๋อ
ครับ
เออจอย
ระดับจังหวัด
สารสนเทศ ระดับจังหวัดเนี่ยเขาก็คัดเลือกตำบลโนนธาตุนะ
เออเออ เออ
คัดเลือกจากอะไรคะ
ไม่ต้องกลัวนะครับมัน
คัดเลือกตำบลโนนธาตุ
อ๋อนั่นน่ะสิก็เลยดีใจ
มันไม่ได้ยาว
มันเป็น
ด้วย
นะครับ
ทีมงานของทางจังหวัดทั้งทั้งจังหวัดเนี่ยเขา
เดี๋ยวมันก็หักครับตากแดดมันก็หัก
ค่ะ
เลือกที่นี่ที่เดียว
อ่า
ใครจะลองไปใส่นา
<laughs>
โดยไม่มีคู่แข่งเลยใช่ไหม
ไหมครับอย่างดีเลยครับผม
ไม่มีคู่ <laughs> ไม่มีคู่แข่งต่อไป
หลังจากที่แจกคนละสิบกระสอบต่อไปก็ขายกระสอบละสามร้อยห้าสิบลองไว้ได้นะครับ
คงจะต้องไป ไปแข่งขันในระดับเขต ตอนนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็แต่งตั้งคำสั่งแต่งตั้ง
พอเรารู้ขั้นตอนแล้วมันก็ค่อนข้างจะโอเคมากๆกำไร
แต่งตั้งคำสั่งมาแล้ว
พอสิ้นปี แล้วเราก็จะมาสรุปว่ามีกำไรเท่าไหร่ก็จะออกมาในรูปของปันผลให้สมาชิก
ก็ประชุมกันไปสองสามครั้งแล้วครับ วันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ทั้งร้อยคนที่มาดำเนินการชุดกันนะครับ
ในการที่จะ ที่จะดำเนินการ
พอ ได้ถูแล้วมันสวยนะ
อือฮึ
เป็นเพราะอะไรเขาถึงได้มา
พอเขามัวแต่ว่าเหมือนรีดสนามบินเนาะ
เอ่อ ให้ความสนใจเรื่องสารสนเทศ
ค่อยๆใส่ไป
ครับ
มากขึ้น
คือ
อ๋อ
คือของเรานี่
นี่มันสวยนะ
เอ่อ
เออ
เราทำจริงจังอะนะ ไม่ว่าจะเป็นนายกกำนัน
อ๋อ
แล้วก็พนักงานเนี่ยมันไม่มีความขัดแย้ง
ถ้าได้ได้ดู
ไม่เคยมีการร้องเรียน
หมดยังครับหมดยัง
แล้วทีนี้เรา เรา เราทำอะไรเนี่ย มันก็สำเร็จ เขาเห็นผลงาน เอ่อ ตำบล เราได้ตำบลเข้มแข็งด้วย ตำบลเข้มแข็ง หลังจากนั้นก็ ก็จะ
แต่อันนี้ตอบให้เร็วกว่า
เขาเขาคิดว่า
เริ่มจาก คำตอบเราไม่เป็น
เป็นตัวแทนในระดับจังหวัดได้ เพราะว่าเขาเห็นเว็บไซต์ของเราเนี่ย เว็บไซต์ของเรามัน มัน work
เคลื่อนไหวตลอดอัปเดตตลอด
มันเคลื่อนไหวตลอด มันอัปเดตตลอด เพราะว่า
เราเรียนรู้ขั้นตอนวิธีการ
ใน ในยูทูบที่ผมลงไปเนี่ย
วันนี้ เราเรียนรู้เรื่องการผลิตปุ๋ยร่วมกันใช้อุปกรณ์
ก็จะเอาไปลิงก์ขึ้นขึ้นกับเว็บของ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องสับเครื่องผสมปุ๋ยแล้วก็เครื่องอัดเม็ดนะครับ
ของอบต. มันมัน มันเห็นทั้งหมด
เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเพราะว่าเดี๋ยวตอนท่านมาทำเนี่ยชุมชนท่านจะไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับตอนนี้สงสัยอะไรก็สอบถามได้
นี้ต้อง ต้องฝึก ทุกคน <laughs>
<laughs> ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าได้ตำบลสารสนเทศมาเนี่ยโอ้โฮ นี่ ท่าน ท่านนายกท่าน ท่านพาทำสองอย่างนะ
ค่ะ
กำนันยอดเยี่ยมกับสารสนเทศ
อ๋อ
วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่จากทางจังหวัดเข้ามาช่วย นี่ทางพัฒนาการจังหวัด
อ๋อ
นี่สามท่านมาสามท่านเมื่อกี้ ก็ ก็จะทำเป็น เป็นช็อต เป็นวิดีทัศน์ เพื่อไปนำเสนอ
อ๋อ
น้องๆเข้ามา ของเราก็ได้ประโยชน์ด้วยก็คือมัน มันได้หลายอย่าง ได้เรื่องปุ๋ยเรื่องตำบลสารสนเทศ ได้คุยเรื่องกำนันยอดเยี่ยมอะไรเงี้ย มันก็หาวิธีการที่จะเอามารวมกัน ก็ไม่แน่นะ อาจจะได้ก็ได้ <laughs>
แต่ตอนนี้ที่ได้อยู่แล้วก็คือระดับจังหวัดเนาะได้แล้ว
ระดับจังหวัดได้แล้วครับ
อาได้ ค่อยไปต่อ
ได้ไปต่อ เนี่ยถ้าทำแบบนี้ถ้ามีหลายเครื่องก็ ก็คงจะไม่นาน เอาไปทำให้แห้งนิดหน่อยก็กรอบ
วันนี้จะไม่ได้เต็มวันนะเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีก็ติดธุระทำช่างไว้
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็มันมีกีฬาสีอีก
อ๋อ อ๋อจ้ะ
มีผู้ใหญ่บางคนก็วันนี้เพิ่งไปเอาลูกออกจากโรงพยาบาลคลอดลูกอีก
อ๋อ
เพราะนั้นจะไม่ได้เต็มที่ถึงได้มาเรียนรู้แล้วผมจะกำหนดตารางว่าใครจะทำอะไรให้แล้วจะแจ้งอาจารย์ที่อีกทีครับ
จ้ะ จ้ะๆได้จ้ะ
แต่ว่าอันนี้กว่าจะได้มาอย่างนี้นะอาจารย์
ค่ะ
อันนี้ครั้งที่สามนะที่เรามา มานั่งคุยกันทะเลาะกัน
มันไม่ไม่ใช่แค่ครั้งนี้คือก่อนหน้านี้ก็ต้องเตรียมงานกันกันหลายปีนะคะ
ใช่ ใช่ ครับ นี่ครับแกนนำ
<chuckles>
ตั้งใจมากแล้วหลังจากนี้มีอะไร
เข้าไป
เอ่อเรื่องการลอง การดูแลตัว ไม่ลงการบ้าน ลงตามหมู่บ้าน เพราะว่าดูหน้า เพราะ ว่าตาราง บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ ครับ ได้ครับ
ก็อ่า
จังหวัดบอกว่าแข่งตำบลสารสนเทศทีไรก็ไม่เคยได้
อืม
งานนี้เป็นงานท้าทาย
อ๋อ
ก็จะพยายามประชุมกันบ่อย
ต้องไปดูว่าตอนตัดสินนะเขาใช้เกณฑ์อะไรตัดสินตัวชี้วัดไหนตัดสิน
ๆครับ ใช่ ครับถ้ามี
เราจะได้ไปทำมารอรอการตัดสิน
ถ้ามีถ้ามีเกณฑ์มาแล้ว
อ่า
ถ้ามีเกณฑ์มาแล้วเราก็ทำให้มัน
ใช่ไหมคะ
อยู่ในเกณฑ์เขา เสียดายเกษียณแป๊บเกษียณเร็วไปหน่อย
อ่าเดี๋ยวหาเด็กๆหาน้องๆมาช่วยแล้ว
เอ่อของของกลุ่มอื่นเป็นยังไงครับอาจารย์อีกสามกลุ่มอ่ะ
คะ อ๋อ สามกลุ่มก็จะมี กลุ่มของอาจารย์จูนไม่รู้จำได้ไหมคะที่
อืม ครับ ครับ
เขาก็ ใกล้จะเสร็จ
เรื่องปลูกผักด้วย
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะก็ทั้งปลูกผักบนดินทั้งปลูกผักไฮโดแล้วก็สานตะกร้า
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็ถักเป แล้วก็จานจานไอ้ กาบใบไม้อะค่ะ
ก็เห็นก็เห็นในไลน์แหละ
อ่า ค่ะ
ยังอยู่
เพราะงั้นเขาก็จะแบบ อ่า
ครับ
ให้ผู้เรียนรู้เขาลองออก
ครับ
ลองออกแบบด้วยว่าเขาอยากจะทำอะไร
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นแตกออกมาหลายอัน
ครับ คือได้มาทำถ้าได้มาทำวันละสักประมาณสิบห้าคนถึงยี่สิบคนเนี่ยมันจะพอดี